เท่เลยพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ พี่น้อง Nookao จะพาพี่น้องมากินไอ้ตำแตงค่ะพี่น้อง ตำลาวเฮาค่ะตำแตงใส่ ตำแตงใส่หอยแมลงภู่ค่ะพี่น้อง เฮาถามมากินนำกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง ขนมจีนเนาะค่ะ <laughs> ขนมจีน อย่าสว่า Nookao กินดูเด้อพี่น้อง แฟน Nookao เพิ่นไปตลาดค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ว่าจะเอาผักอีหยังมาให้ Nookao กินเนาะเพิ่นว่า Nookao มักเพิ่นก็เลยซื้อมาค่ะ ปลาแซลมอนก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า Nookao บ่อยากค่ะ เพิ่นเพิ่งซื้อมา นี่ก็คือเก่าเฮาล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็จะเปิดค่ะ เปิดกิน รอบนี้ Nookao ก็เอิ้น พี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเบิดสุคนค่ะพี่น้อง นี่ อึ๊บ จัดเลยค่ะ นี่ตอนปลาแดกเฮาค่ะพี่น้อง ไอ้รักน้องสาวอยู่นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไอ้ปลาแดกเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดปลาแดกไว้ประมาณสามปีนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดไว้สามปีค่ะตอนนี้เป็นแล้วเพิ่นก็เลยเอามาให้ถุงบักใหญ่ค่ะพี่น้อง น้องสาวอยู่นี่ค่ะไอ้รักคนโคราชนำกันนี่แหละค่ะพี่น้อง อืม มาแล้วค่ะ เอิ้นเบิดเลย เอิ้นพี่น้องเฮาเบิดเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมหวาน Nookao ขออนุญาตกินมือเลยพี่น้อง อืมต้มสุกกด ขนมจีนเฮา กินเบิดบ่พี่น้อง ปลาแดกนัวๆ อยากกินผักขาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะผักขา ผักขาแล้วก็สตอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผักบุ้ง ส้มตำก็บ่ได้กินดอกพี่น้องมะละกอ บักฮุ่งเฮา แพง ท่านได้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็เลยบ่ทันได้กล้ากินปานใดค่ะ เว้าเรื่องแฟนเพิ่นก็ซื้อให้ได้อยู่แต่ว่า Nookao บ่กล้าซื้อค่ะพี่น้องแพง หน่วยหนึ่งก็สิบยูโรพุ่นน่ะพี่น้องแพงโพด บักฮุ่งแพงก็กินบักแตงไปก่อนนะพี่น้องเนาะ บักแตงแครอทไปจั่งซั้นเพราะว่า แพงซะเหลือเกิน Nookao บ่สามารถที่จะซื้อได้ค่ะพี่น้อง สำหรับไอ้ คนต่างแดนที่บ่ทันได้มีงานมีการเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ บ่เรื่องคุณครูมันก็ซื้อให้ได้อยู่ค่ะแต่ว่า Nookao บ่กล้าซื้อค่ะมันแพง ขนมจีนต้มสุกโพด บ่เหนียวบ่ค่อยเหนียวเลยมื้อนี้ ธรรมดา Nookao จะเฮ็ดแบบทรงแข็งๆจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นทุกคนค่ะ คุณครูก็จะเริ่มมื้อแล้วค่ะพี่น้องปอบลง พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิว่า ไปเรียนหนังสือได้บัดนี้พี่น้องบ่ฮู้ว่าจะมีเวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันบ่เนาะ แต่ก็จะพยายามเฮ็ดค่ะพี่น้อง อดบ่ได้ดอกเพราะว่าคิดฮอดพี่น้องชาว YouTube ค่ะ แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ฉีกปลาแดกพี่น้อง ตอนปลาแดกเฮา คักบ่บ่น่ะ ตัว ปลาแดกแซ่บๆ ไอ้รักคนที่ไปเก็บไอ้ต้นเมเปิลไปเก็บไอ้ต้นผักกุมฝรั่งนำกันนี่แหละค่ะ เพิ่นเอาปลาแดกมาฝากค่ะพี่น้องประมาณสองโลนี่แหละค่ะ อืม คนไทยนำกันพี่น้องใจดี มีน้ำใจอย่างคักเลยค่ะ น้องคนนี้ค่ะพี่น้อง เวลาก็เร็วเร็วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สิบสองนาทีแล้วไปกินหลังไมค์คือเก่าแหละพี่น้อง อืมปลาแดกเนี่ย อ่อนหอดก้าง อืม แซ่บ สองมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม แต่ไข่ใส่สองตอนพี่น้องปลาแดกแซ่บ บ่เค็มเด้ กินหอดก้าง อืมแซ่บ อืม ก้างก็อ่อนพี่น้องเอ้ย คักบ่บัดนี้ คำสุดท้ายก่อน คำสุดท้ายของเฮาอีหลีค่ะ บ่แม่น ไปละบัดนี้ คลิปนี้แล้ว ค่ะพี่น้อง อีกบ่นาน Nookao ก็จะได้ไป เรียนหนังสือค่ะพี่น้องเรียนภาษาฟินแลนด์ค่ะ ได้ไปเรียนหนังสือค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่า Nookao จะได้ลงคลิปวิดีโอบ่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ Nookao ก็มากินตำแตงให้มึงค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มามีคือเก่าล่ะพี่น้อง Say hello ดิ กระโดด มอยมอย
Mihinkä sinä syöt tuon määrän ruokaa?
อุ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าอีหยังภาษาเพิ่นเนาะพี่น้อง ค่ะก่อนจากกันค่ะพี่น้อง Nookao กากลับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกคอมเมนต์ทุกติดตามค่ะพี่น้อง ที่ซอยเป็นกำลังใจให้ Nookao เนาะพี่น้องเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nookao ค่ะพี่น้อง อยู่นำกันแบบนี้นานๆนะพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องติดตาม Nookao ต่อไป Nookao ก็จะ อ่าช่วงหน้ามีเห็ดค่ะพี่น้องเฮาก็จะไปเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ ลากันแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ Nookao ก็จะหลังไมค์ให้เก่าแล้วค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย